การหยดยาป้องกันเห็บหมัดเนี่ยอันตรายต่อแมวมาก ถ้าหากว่าคุณหยดไม่ถูกวิธี การหยดยาป้องกันเห็บหมัดต้องหยดบริเวณที่น้องแมวเลียไม่ถึง นั่นก็คือบริเวณหลังคอ และต้องแยกน้องแมวออกจากกัน ป้องกันน้องไปเลียขนให้กันแล้วโดนยาบริเวณที่หยด ต้องแยกอย่างต่ำ2 ชั่วโมง เพื่อความชัวร์บ้านนี้แยกไปเลย 4 ชั่วโมง หยดง่ายๆใน 3 ขั้นตอน ล็อก แหวก หยด ล็อก ใช้ขาล็อกตัวน้องแมวไว้เพื่อไม่ให้น้องดิ้นหนี แหวกขนน้องแมวออกจนเห็นผิวหนัง หยดยาลงไปบริเวณที่แหวก เกลี่ยยาเป็นแนวยาวประมาณ 3 เซน เพื่อป้องกันยาไหลออกนอกบริเวณที่เราแหวกขนไว้ หยดจนยาหมดหลอด เช็คบริเวณรอบๆที่หยดว่ามีการไหลของยาหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็เรียบร้อย จากนั้นแยกน้องแมวออกจากกัน ป้องกันน้องแมวตัวอื่นมาเลียบริเวณที่หยดยา ข้อควรระวัง หลอดยาที่หยดเสร็จแล้ว เก็บทิ้งขยะให้เรียบร้อยให้พ้นจากน้องแมว เพราะว่าน้องอาจจะไปเลียหลอดยาได้ ปลอกคอต้องถอดก่อนหยด ป้องกันยาโดนปลอกคอ และอาจจะซึมไปบริเวณอื่นได้ เราก็จะทำการแยกน้องแมวออกจากกัน อาการเมื่อแมวเลียยาหยดหมัด น้ำลายไหลมากผิดปกติ อาเจียน เซื่องซึม ตัวสั่น เดินเซ เบื่ออาหาร หายใจลำบาก หากสงสัยว่าน้องเลียยาหยดหมัด ให้รีบพาไปหาหมอทันที